สวัสดีครับ สำหรับพ่อลูกอ่อนนะครับมือใหม่พ่อลูกอ่อนมือใหม่เนาะ อาจจะ เวลาซักผ้าอ้อม เลี้ยงลูกซอยเมียนะครับเนาะหรือว่าซักผ้าอ้อมซอยเมียเนาะแบ่งเบาภาระของเขานะครับ มันก็สิมีปัญหาหนึ่งครับที่ ที่พ่อลูกอ่อนสิพบพ้อคือกันนะครับเนาะมันก็สิเป็น เวลาเขาซักผ้าอ้อมมันสิมีคราบขี้หรือว่าคราบ คราบเหลืองๆอยู่ผ้าอ้อมนะครับเฮ็ดจังไดมันสิออกง่าย ผมก็สิมา มาเฮ็ดให้พ่อลูกอ่อน ได้เบิ่งกัน สำหรับพ่อลูกอ่อนมือใหม่นะครับเดี๋ยว เบิ่งเลยครับ ครับ นี่คือคราบเหลืองหรือว่าคราบอุจจาระของเด็กนะครับมันจะสำหรับพ่อลูกอ่อนมือใหม่นะครับ เวลาซักขยี้ขยี้อย่างนี้ มันจะไม่ค่อยออกนะครับมันจะออกยากแล้วทีนี้ผมจะมา วิธีที่ทำให้มันออกง่ายนะครับ ง่ายๆเองครับ นี่คือสบู่ สบู่อะไรก็ได้นะครับที่มันบอกว่า ขจัดคราบแบคทีเรีย นะครับ เราจะมาทำอย่างนี้เนี่ย ขยี้ขยี้นะครับขยี้ขยี้ถูถูไปตรงคราบเหลืองนี่นะ เนี่ยนะ อ่า ลองขยี้ดูครับลองขยี้ดู ลองดูนะครับลอง อ่าพ่อลูกอ่อนทุกคนนะครับ ลองลองดูว่า มันออกจริงไหมนะครับ สำหรับผมว่ามันออกง่ายนะครับ เกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วนะ สะอาดแล้ว แล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ตาก โอเคจบ อ่ะ บ๊ายบายนะครับมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนิดหน่อย สวัสดีครับ เช้านี้งานเยอะครับเช้านี้งานเยอะ